สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case ตอนที่ 210 ครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะ ก็น้องเติ้ลรบกวนน้องเติ้ลแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับก็ชื่อเติ้ลครับเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ครับ
ครับ ครับ แล้วก็เติ้ลเนี่ยทำอะไรมาก่อนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้ครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมก็ตื่นเช้ามาแล้วก็อาบน้ำ
อ๋อฮะ
อ่า
แล้วก็ไปทำงาน
อ่
ครับ
แล้วก็นั่งรถมา
า
อ๋อ นั่งรถมา
อ่า
ใช่ครับ
รถนี่ยี่ห้ออะไรฮะ
ยี่ห้ออะไรครับ
เป็น Fortuner ครับเรียก Grab มาครับ
อ่า
อ๋อครับผม
วันนี้
ขับเคลื่อนกี่ล้อครับ
ไม่ขับรถมาครับ
Fortuner
ครับน่าจะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
แรงเนาะ
เราได้ความรู้เยอะนะในต้นรายการวันนี้
ดีครับดีครับถือว่าเข้ากันได้ตั้งแต่
<laughs> ถือว่าเข้าได้ดี เออ
วันแรกที่มา
ครับ
ครับผม
อุ้ยแปลว่าวันอื่นพวกพี่ๆจะชวนผมมาอีก
โอ้
ใช่ไหม
เอ้ย
มาแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอนมา
ได้เลยได้ คือจริงๆเติ้ลเนี่ยเล็งจะชวนมาหลายรอบแหละ
อืม อืมอืม
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็ประจวบเหมาะพอดีรู้สึกว่า
เออเออ
เอ้ยเราอยากเล่าเรื่องเคสอวกาศ
เออปกติอ่ะถ้าปกติเวลา
เออ
criteria ในการเชิญแขกรับเชิญอ่ะคือพวกผมเนี่ยก็จะมีความรู้จำกัดเว้ย
อือฮึ
อย่างเช่นแบบอยากได้ความรู้ทางการแพทย์อยากรู้ความรู้กฎหมายการแพทย์ชวนพี่หมอตังมาอยากรู้กฎหมายก็คือชวนพี่ฟาโรมา
อืม
อ่าฮะ
เออ
อยากรู้เรื่องญี่ปุ่นก็ชวนพี่ต้นกล้ามาคราว
อย่าง
อ่าฮะ
นี้เราอยากเล่าเรื่องอวกาศเราไม่มีความสามารถในการเล่าก็ชวนน้องเติ้ลมา
เรา ชวนเติ้ลมา
เออ
ครับดีครับก็
เออ
ครับ
ชื่อเติ้ลครับแนะนำตัวแบบดีแล้วกันชื่อ
น่าเมื่อกี้พี่ขออยู่
ได้ได้ ได้
ก็ชื่อเติ้ลครับก็เป็นบรรณาธิการบริหารสื่อออนไลน์ด้านอวกาศครับชื่อ Space TH ครับก็
<laughs> ครับ อืม เย
อ่า
วันๆก็เขียนแต่ข่าวอวกาศทำคลิปทำพอดแคสต์นะฮะก็เดี๋ยว
่ อืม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 
อืม
ฝากรายการไว้ต
เอาเลยเอาเลย
ได้เลย
้นเรื่องเลยแล้วกันเพราะ
เอาเลย ครับ
ได้เลย
ว่าไม่งั้นเดี๋ยวลืม
ครับ
ก็ตอนนี้มีทำพอดแคสต์อวกาศอยู่ครับชื่อว่ารายการ
ครับ
Star Stuff เรื่องเล่าจากดวงดาวอยู่
ครับ
อ่า
ที่ Thai PBS Podcast ครับก็ไป search ฟังกันได้
อืมอืม ก็เติ้ลก็จะมีหมวกที่เป็นแบบอ่ะบกบหของ Space TH ที่ทำ
ครับ ใช่ครับ
อืม
คอนเทนต์เกี่ยวกับอวกาศแบบ feed เยอะเยอะ
อ่า
อืม
มากแล้วก็จะมีไปอีเวนต์นู่นนี่นั่น
มีทำงานเขียนเนี่ย ทำงานพอดแคสต์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็มีเป็น podcaster อยู่ที่ไทย PBS ด้วย
ใช่
ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้พอฟังกันหรือว่ารู้จักเติ้ลอยู่แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเติ้ลทำสิ่งนี้ก็ไปตามฟังกันได้
ใช่
ครับยินดีครับ
ใช่
ครับผมแต่ว่าวันนี้ที่เราชวนเติ้ลมาเนี่ยคือเราจะเล่าเรื่องอวกาศ
อืม
ตัวเราเองเนี่ยเคยเล่าเรื่องแบบอวกาศอยู่แล้วเมื่อกี้เติ้ลก็บอกว่าฟังมาเนาะ
อือหือ
อืม
มีตั้งแต่เรื่องที่แบบเรื่องนาซีอยู่บนดวงจันทร์
<laughs>
หรือว่าเสียงแปลกๆอยู่ที่หลังดวงจันทร์บ้างหรือว่าภารกิจต่าง
หรือว่าอุบัติเหตุในการสำรวจอวกาศอะไรเงี้ย
ๆ นักบินอวกาศออกไปหลุดออกนอกยานพยายามจะเอาตัวเองกลับเข้ามา
อือหือ
อ่า
คือมันจะมีเรื่องราวทำนองนี้ที่เราเคยเล่าอยู่แต่ว่าพอ
อืม
มันหายไปนานอ่ะมันก็มีคนพูดถึงอยู่บ้างนะแบบชอบฟังเรื่องอวกาศอยากให้เอากลับมาเล่าอีก
อืม
ก็เลยเหมือนเป็นโอกาสอันนี้ที่ชวนเติ้ลมาแล้วก็มาคุยกันเรื่องแบบ
ครับ
Space Crime กับ Myth แบบว่าเป็นแบบ อาชญากรรมหรือว่าความลึกลับบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับอวกาศที่มีธีมเนี่ยมันคือความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นที่อยู่
อืม อืม อืม
นอกโลกใบนี้
ดีครับ
นั่นแหละ
ดีครับ
ครับผม
ก็ผมเล่าเบื้องหลังนิดนึงว่าตอนที่ไปชวนเติ้ลมา
อืม
ว่าแบบ เอ้ย ชวนมาออกรายการหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
<coughs>
พี่กับแอมอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ คือเติ้ลก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวผมส่งเรื่องมาให้พี่โจลองเลือกดูอะไรเงี้ยเติ้ลส่งมา4เรื่อง
อืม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  เยอะกว่าเรื่องอวกาศที่กูรู้ทั้งหมดทั้งชีวิต
ใช่ใช่ ก็เลยเลือกมาเรื่องหนึ่ง
แต่เติ้ลส่งมาเป็นแค่ bullet ใช่ไหมไม่ได้เขียนมาใช่ไหม
เป็น synopsis เป็น synopsis
อ๋อโอเคโอเคสบายใจขึ้นมาหน่อย
ว่าแบบมันจะมีเรื่องเหล่านี้มีเรื่องเหล่านี้
แสดงว่าเติ้ลมีเรื่องอยากเล่าอยู่แล้ว
อุ้ยมีอยู่เยอะเลยครับ
แล้วก็แค่มีโอกาสประจวบเหมาะมาเล่าใน UC
ผมรอพี่โจ้ชวนมา3 ปีเลย
โอ
โอ้โห
้ จนรายการจะเลิกทำเอ้ย
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ครับผม
ครับโอเคคือวันนี้พอมีเติ้ลมาเราก็เลยรู้สึกว่ามันดีตรงที่ถ้ามีอะไรที่เป็นทฤษฎีแปลก
อืม เออ
ครับ
ๆหรือคุยในเรื่องความเชื่อหรือคุยในเรื่อง ปฏิบัติการภายนอกอวกาศอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เติ้ลน่าจะสามารถ correct มันได้หรือมาพูดคุยกันได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี้ยสิ่งนี้มันมีขึ้นเพื่ออะไร
เออ ใช่ ครับ
นั่นแหละครับ
อืมอ่ะ
ได้เลยครับ
ครับโอเค
วันนี้ใครเริ่มก่อนดี
วันนี้ พี่โตเริ่มก่อน
เดี๋ยววันนี้ผมเริ่มก่อนครับชมพูได้บัญชาการมา
อืม
โอเค เรื่องที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับคือมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดครับ
อ่า
ที่เกี่ยวข้องกับดาวอังคาร
ครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณปี 2017 นะ
อืมก็ไม่นาน
ไม่นานมากซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังเป็นประธานาธิบดีอยู่
อืม
ซึ่งไอ้ช่วงนี้หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นช่วงที่ทฤษฎีสมคบคิดอะเฟื่องฟูมาก
อืม
อือฮึ
อืมอืม
มีแบบทฤษฎีสมคบคิดแปลกๆขึ้นมา
คิวอานนท์
ในสังคมอเมริกาเยอะมากๆซึ่งหนึ่งในแฟนคลับแล้วก็สาวกของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
เออ อืม
ก็คือคนที่ชื่อว่าอเล็กซ์โจนส์
อินโฟวออินโฟนิวส์อะไรสักอย่าง
ใช่คืออเล็กซ์โจนส์เนี่ยเป็นคนที่จัดพอดแคสต์
อือฮึ
แล้ว ขึ้นชื่อด้านเป็นคนที่เผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิด
ครับ
แล้วก็ข่าวปลอมต่างๆอยู่แบบต่อเนื่องเลย
อืม
ตัวอย่างเช่นมันจะมีทฤษฎีเรื่อง Bilderberg Group
อือฮึ
ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มมหาเศรษฐี
อันนี้ผมเคยเล่าในหนังสือ
ที่ รวมตัวกันเพื่อครองโลกแล้วก็รวมถึงคิวอานนท์
อืม
อ่า
ที่ยศพูดเมื่อกี้ด้วย
ครับ
ทีเนี้ยย้อนกลับไปในช่วงปี 2016-2017 เนี่ยครับ
อืม
อเล็กซ์โจนเขาได้จัดรายการชื่อว่า InfoWars
อืม
ซึ่งก็เป็นพอดแคสต์ของเขาเอง
อืม
วีรกรรมเรื่องที่โจนทำได้ฉาวโฉ่มากๆเนี่ยมันคือการจัดรายการแล้วกล่าวหาว่า ร้านพิซซ่าร้านหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า
อือฮึ
Comet Pizza
ครับ
ทำการล่อลวงเยาวชนมากักขังไว้
อะฮะ
อืม
ในชั้นใต้ดินของร้าน
อืม
แล้วก็เอาไปให้สมาชิกพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามทรัมป์
ครับ
อืม
แบบเหมือนขายให้เพื่อล่วงละเมิดทางเพศอะไรเงี้ยครับ
คดีนี้ก็ไปฟังได้ใน UC ตอนก่อนหน้านี้พี่ทันเคยเล่าไว้
ใช่ท่านเคยเล่าไปแบบละเอียดประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
ทีเนี้ยไอ้ทฤษฎีเนี้ย ทางโจนส์เขาโหมกระหน่ำเยอะมากจนคนก็เรียกว่าพิซซ่าเกตนะเนาะ
อืม อืม
แล้วเรื่องราวมันก็บานปลายไปถึงขั้นว่ามีคนหลงเชื่อทฤษฎีพิซซ่าเกตเนี่ยอย่างมาก
ครับ
แล้วก็มาถือปืนเข้าไปบุกในร้าน
อืม
เพราะว่าคิดว่าต้องช่วยเยาวชนที่ถูกกักขังออกมาใ
อืม
อืมอืม
ห้ได้ ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงมันเป็นข่าวปลอมเนาะ
อืม
fake news ทีเนี้ยครับ3 เดือนหลังจากที่เกิดเหตุบุกร้านพิซซ่าเนี่ยโจนส์ก็ยังไม่ได้
อืม อือฮึ
ไม่ได้ดีขึ้นคือก็ยังไม่หยุดยั้งการเผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดแปลก
ครับ ยังคงประพฤติตัวแบบเดิม
อือฮึ
ๆแบบเดิมต่อไปซึ่งในเดือนมิถุนายนปี 2017 เนี่ยโจนส์ก็จัดรายการชื่อว่า The Alex Jones Show
อ่าโอเค
ซึ่งเป็นรายการวิทยุที่แพร่กระจายเสียงไปทั่วอเมริกาเลย ในรายการวันนั้นนะครับมันมีชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณโรเบิร์ตเดวิดสตีล
อือฮึ
มาเป็นแขกรับเชิญประจำรายการคุณโรเบิร์ตเนี่ย เป็นนักทฤษฎีสมคบคิดที่ตัวโจนส์สนิทกับเขามากๆแล้วก็มักจะเชิญมาพูดคุยในรายการอยู่เป็นประจำครับ
อือฮึ ครับ
ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องขอเพิ่ม background นิดหนึ่งว่าไอ้ที่ผ่านมามันมีฝ่ายทฤษฎีสมคบคิดที่เขาเป็นเหมือนสาวกของโดนัลด์ทรัมป์
อืม ครับ
เขามักจะเชื่ออยู่เสมอว่ามันมีองค์กรบางอย่างที่แบบชั่วร้ายมากๆแล้วก็วางแผนจะครองโลกอยู่
อืม อืม
แล้วก็ไอ้องค์กรลับเหล่านี้มันก็ไปเข้าไปแฝงตัว
ครับ
อยู่ในแบบองคาพยพต่างๆของสหรัฐอเมริกา
อืมอืมอืมก็คือแบบพวก
ร้านพิซซ่าเหรอ
เออ
ใช่ใช่
มันคือแบบพวก Illuminati New World Order อะไรทำนองนั้นเนาะ
ใช่แต่ว่ามันไปแฝงตัวไม่ใช่แค่ร้านพิซซ่าแล้วเขาเชื่อว่าแม้แต่ในทำเนียบขาว
อืม
อ่า
สหประชาชาตินาซาเนี่ยก็
อืม อืมครับ
มีคนเหล่านี้มาแฝงตัวอยู่แล้วเขาอยากจะยึดครองโลก
อือฮึ
แล้วในทางกลับกันครับเขาก็มองว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละคือแบบฮีโร่ของเขา
อ่า
ที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วก็กำจัดไอ้องค์กรชั่วร้ายเนี้ยออกไป
อืม อืม
ทีนี้ช่วงหนึ่งของไอ้รายการ Alex Jones Show เนี่ยโรเบิร์ตพูดขึ้นมาว่าตอนนี้ มันมีคนจำนวนมากที่เชื่อในสิ่งที่ผิดอยู่
อืม
โดยเฉพาะไอเดียที่ว่ามันไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่บนดาวอังคาร
อ
อืมื
ม
เพราะว่าสำหรับเขาแล้วอ่ะจริงๆแล้วนาซาส่งมนุษย์ไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารแบบเงียบๆลับๆมาสักพักนึงแล้ว
อืม อ่า
แล้วทฤษฎีของโรเบิร์ตเนี่ยยังไปไกลกว่านั้นอีกครับคือเขาระบุว่า มนุษย์ทุกคนที่กำลังอาศัยอยู่บนดาวอังคารตอนนี้
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นเหยื่อของการลักพาตัวจากนาซา
โอ้โห
เชี่ย
คือเป็น human trafficking แบบว่าถูกลักพาตัวเป็นการค้ามนุษย์แต่เอามนุษย์ที่ค้ามาเนี่ยไปอยู่บนดาวอังคาร
ไปอยู่ดาวอังคารแบ
เออ
โอ้โห
บไปอยู่หน่อยลองไปดูหน่อยเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เพื่อเป็นเดาว่าเป็นการสร้างแรงงานทาสเพื่อไปสร้างอาณานิคมแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เขาเชื่ออย่างนั้นเขาเชื่ออย่างนั้น
เออเออ
เออแต่ผมก็งงนะว่ามันควรจะกูต้องดีใจหรือเสียใจวะที่โดน
เออเออ
<laughs> คือค่าใช้จ่ายในการส่งกูไปเนี่ยมันก็เยอะนะ
ใช่
อืม
ทีนี้พูดให้ชัดเจนขึ้นก็คือโรเบิร์ตอ่ะ
ครับ
อือฮึ
เขามีทฤษฎีว่า นาซา เคยลักพาตัวเด็กๆทั่วสหรัฐ
อืม
แล้วส่งพวกเขาขึ้นไปสร้างอาณานิคม
อ่า
อยู่บนดาวอังคาร ทั้งหมดเนี่ย เหตุผลเลยคือนาซาเนี่ยคือองค์กรชั่วร้าย
อืม
แล้ว
อืม
อืม
ก็ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆให้กับผู้คนที่ต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
แล้วโรเบิร์ตก็ยังบอกอีกด้วยครับว่าไอ้เหล่าเยาวชนทั้งหลายที่ถูกลักพาตัวขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารเนี่ย
อืมอืม
พอไปถึงบนดาวแล้วอะ เขาก็ไม่มีทางเลือกอะไรอื่นเลย
อืม
นอกจากตกเป็นทาสของนาซา
อืม
โอ้โฮ
คือจะกลับบ้านแล้วกลับไม่ได้
อืม
ต้องอยู่บนดาวอังคารแล้วก็ทำตามคำสั่งนาซาไปเรื่อย
อืม
ๆในขณะที่ตัวอเล็กซ์โจนนะครับที่เป็นคนดำเนินรายการก็กล่าวเสริมกับโรเบิร์ตว่าเขาเชื่อว่าภารกิจ 90% ของนาซาเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่เป็นความลับอยู่
อืม
แล้วเรื่องที่เรารับรู้จากนาซาเนี่ย
อืม
เป็นแค่ 10% เป็น the tip of the iceberg เลย
มันแค่ 10% เท่านั้นเอง ใช่ใช่คือแล้วโจนก็ยังอ้างด้วยว่าเขาได้ความลับเนี่ยมาจากบุคลากรระดับสูงในนาซา
อืม
มาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้กัน
ซึ่งจั่วหัวมาอย่างเงี้ยแม่งปลอมชิบหายเลย
อืม
เหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็แบบเนี่ยได้ยินมาจากแบบวงในแต่ไม่พูดดีกว่า
อืม เป็นสารคดีแบบ History Channel ตอน
เอ อ
4 ทุ่มเป็นต้นไปอะ
ใช่ เอ้ยแต่แบบผมได้ยินมาจากวงในสักพักแล้วครับ
<chuckles> แต่ไม่พูดดีกว่า
แต่ไม่พูดดีกว่า
แล้วมึงพูดทำไม
ใช่ ทีนี้ในรายการนะโจนส์ก็ยังบอกด้วยว่าไม่ใช่มีแค่เรื่องลักพาตัวเยาวชน
อืมอืม
อือหือ
ขึ้นไปเป็นแรงงานทาสบนดาวอังคารเท่านั้นแต่ว่าที่ผ่านมา นาซาก็มีปฏิบัติการลับๆอีกจำนวนมาก
ครับ
ที่พวกเขาก็ไม่อยากให้เรารู้
อืม
หรือบางครั้งที่คนอย่าง เขาคือคุณโจนส์คุณโรเบิร์ตเนี่ย
อืม ครับ
กับคนอื่นๆพอจับสังเกตได้นาซาก็จะยกเลิกภารกิจ
อืม
ลับๆนั้น
อืม
อืม
ทันที
อืม
ทำให้แบบไม่สามารถ จับต้นชนปลายได้ถูก
ครับ
หนึ่งในสิ่งที่โจนส์บอกว่า เกิดขึ้นบนดาวอังคารนะครับ
อืม
มันคือ นาซาเนี่ย ใช้ดาวอังคารเป็นฐานปฏิบัติการลับๆสำหรับการทดลองแปลกๆเช่น
อืม อือฮึ
การสร้างคิเมล่า
อา
อืม
เพื่อปลอมตัวลงมาปฏิบัติภารกิจบนโลกเราด้วย
อา
คิเมล่าก็คือการแบบเหมือนผสม DNA
ผสมผสมสปีชีส์
ผสมสปีชีส์กันอะไรเงี้ย
อืม
สรุปแล้วส่วนใหญ่คือบทสนทนากับโจนส์แล้วโรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นไปด้วยน้ำเสียงที่
อืม
จริงจัง
อาขึงขัง
คือขึงขัง ไม่ได้พูดเชิงตลกขำขันอะไรเลยนั่น
ครับ
ซึ่งนั่นแปลว่าเขาแบบ เขาอยากบอกเขาเชื่อมันจริงๆแล้วเขาก็อยาก
เขาเชื่อมันจริง
อืมๆๆ
บอกให้คนเชื่อจริงๆว่ามันมีฐานปฏิบัติการลับแล้วก็แรงงานทาสที่ดาวอังคารอยู่
อืม ครับ
ฟังแล้วก็ ดูเป็นคิดว่าไงกันบ้างทฤษฎี
เออ ก็ดูเป็นเรื่องแบบ conspiracy จริงๆนะคือแบบว่ามันไม่ได้มีแบบหลักฐาน
อืม
คือบอกว่ามาจากวงในสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นแค่การกล่าวอ้าง
อืม อืม
คือมันคือแบบ โคตร conspiracy ที่มันก็อยู่ในทำนองเดียวกันกับพวกแบบเสาสัญญาณ
อืม
ๆอืม
5G
อ่า
QAnon อะไรพวกเนี้ยที่
อืม
อืมอืมอืม
มันเป็นการเชื่อแบบต่อๆกันเชื่ออันนี้แล้วมันจะเชื่ออันนี้ด้วย
อืม
อืม
เติ้ลน่ะ
อืมส่วนผมว่าผมข้องใจเรื่องร้านพิซซ่าว่า
อ๋อ
ร้านพิซซ่ากับนาซามันเกี่ยวข้องกันยังไงหรือว่ามัน
พิซซ่านาซา
เออ
มีคำว่าซ่าเหมือนกัน
เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
เออ
หรือว่าโบนันซ่า
เออ
ไม่เกี่ยว
ก็อาจจะมีองค์กรลับนี้แฝงตัวอยู่เหมือนกัน
<chuckles> เอออยู่ที่โบนันซ่า
แต่คือผมมองว่า
อืม
มันมีคนอเมริกันจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เข้าใจตัวโครงสร้างของประเทศตัวเองว่านาซาเนี่ยดำเนินการอยู่ภายใต้กระทรวงอะไรหรือว่า
อือฮึ เออๆๆๆ
อ่า
แม้กระทั่ง CIA
ๆครับ
FBI อะไรเงี้ยคือ
อืม
ปกติแล้วทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมักจะมาพร้อมกับชื่อองค์กรที่มันดูเป็นองค์กรแบบองค์กรลับอะ
แล้วก็หู
ที่ดู
อืม
ใหญ่ใหญ่โตและลับ
ดูใหญ่โตอะไรแบบนี้ครับแต่จริงๆอะเราอะมองว่าถ้าเราจะ debunk ทฤษฎีนี้ได้แบบง่ายๆเลยนะก็คือ
ครับ
NASA ทุกวันนี้โดนตัดงบอยู่ทุกวัน
อาอ่า
แล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาส่งเงินจำนวนมากส่งคนจำนวนมากไปดาว
เออเออเออ
ไปดาว
อังคาร
อยู่เรื่อยๆว่ะ
อังคาร
อยู่เรื่อยๆและ
เออ
พร้อมที่จะ ล้มเลิกภารกิจเมื่อถูกจับได้
อือหือ
แปลว่าเขาต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ
ซึ่งมันก็เป็นเงินมหาศาล
อืมอืม แต่ผมว่าถ้าเติ้ลพูดแบบเนี้ยชาวทฤษฎีของความคิดอ่ะเขาก็จะพูดว่า เราไม่รู้หรอกว่างบที่แบบโดนตัดอ่ะมันโดนตัดจริงหรือเปล่าเพราะสุดท้ายมันคือแบบหัวกันอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เออมันมีรัฐบาลเงา
เขาก็จะมีอะไรสักอย่างที่จะมาหักล้าง
คอยชักใยอยู่ เออนี่คือถ้าเขาเชื่ออยู่แล้วอ่ะผมว่าหลักฐาน
ครับคำอธิบายได้
อือฮึ
เชิงประจักษ์เหล่านี้มันก็ไม่ได้สามารถแบบคัดง้างเขาได้ขนาดนั้น
อืม
อืม
ทีเนี้ย ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูเป็นทฤษฎีแบบหลุดโลกอะ
ครับ เออเออเออ
แบบโคตรหลุดโลกเลยเพราะว่าอย่างที่เติ้ลบอกคือเรารู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีที่มนุษย์เรามีตอนเนี้ย
อืมอืม มันไม่ได้ <laughs> ไม่สามารถส่งไปได้
มันยังไม่สามารถไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารถาวรได้
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วในทางหนึ่งมันก็เลยมี แฟนคลับของอเล็กซ์โจนอ่ะ
อืม
เขาก็เชื่อเรื่องเล่าของคนที่เขาบูชา
ครับ
แบบจริงๆจังๆเลย จนแล้วจนรอดอะครับก็กลายเป็นว่าทาง NASA เอง
อืม
ก็ออกมาตอบโต้อยู่เหมือนกันไอ้ทฤษฎีสมคบคิด
อืม
อืม
อันเนี้ย
อืม
คือมันมีโฆษกของ NASA ครับชื่อว่าคุณกายเว็บสเตอร์
อือฮึ
อืม
ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Daily Beast ครับ
อืม
โดยยืนยันว่าข่าวลือเรื่องนี้มันไม่จริง
อืม
แล้วตอนนี้ที่พวกเรามีอ่ะก็แค่หุ่นยนต์ตระเวนสำรวจ
อ่าอันนั้นมากสุดแล้วล่ะที่เราทำได้
ที่ NASA ส่งขึ้นไปสำรวจดาวอังคารมีแค่นั้น
อืม ครับ
ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
อืม
ตอนแรกเนี่ยว่าจะบอกว่าเพราะเราก็ไม่มีเงิน
อ๋อ
<laughs> อันนั้นก็จริงไปอันนั้นก็จริงไป
เออ อันนั้นก็ยอมรับกันไป
ก็กลายเป็นว่าจริงๆมันเขาก็บอกตรงๆแหละว่ามันไม่มีมนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคาร
อืม
ได้หรอกในตอนนี้
อืม อืม
หลังจากที่ NASA ออกมาแถลงนะครับมันก็มีเสียงสะท้อนหลากหลาย
ครับ
จากสังคมอะ
อืม
บ้างก็บอกว่าคือบางมันไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระมากนะคือ NASA ไม่จำเป็นต้องมาตอบคำถามอะไรเลย
อืมอืม อืม
อืมอืม
ในขณะที่บางฝ่ายที่เชื่อทฤษฎีสมคบคิดน่ะเขาก็มองว่าคำตอบ NASA มันไม่ชัดเจนพอ
อ่านั่นแหละ
แล้วก็ <laughs> ไม่ทำให้พวกเขาเลิกสงสัย NASA ได้
ครับ
แต่ก็อยาก state ไว้ตรงนี้นิดนึงว่าอย่างพวกทฤษฎีสมคบคิดอ่ะ
อืม
เขาก็มักจะพูดอะไรขึ้นมาโดยที่ไม่มีหลักฐานอยู่เหมือนกัน
เออเออเออ
เพื่อมาหักล้างเราว่าแบบเอ้ยคุณไม่มี คำอธิบายที่เหมาะสมเลยอะไรเงี้ย
อืม หรือหลักฐานบางอย่างมันคือการกับจับ A มาชน B โดยที่ไม่ make sense อ่ะ
มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามจากสิ่งที่ไม่มีหลักฐานอ่ะ
เออ อืมแล้วก็มา confirmation bias กันไปกันมา
ใช่ใช่ใช่มันก็เป็นวิธีของทฤษฎีสมคบคิดแหละเนาะ
อืม
อืม
ทีนี้ครับ วีรกรรมที่อเล็กซ์โจนมีต่อวงการอวกาศแล้วก็นาซาไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นหนึ่งในหัวหอกสำคัญที่เผยแพร่กระจายทฤษฎีสมคบคิดที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆนั่นคือ Fake Moon Landing
อืม
อา
อ่า
หรือทฤษฎีที่เสนอว่าไอการไปเหยียบดวงจันทร์
อ่า
ของนาซาเนี่ยคือเรื่องหลอกลวง
ครับ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในสตูดิโอแห่งหนึ่งบนโลก
เออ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 
อันนี้เติ้ลเคยได้ยินอยู่แล้ว
แน่นอน
จะบอกว่าผมเพิ่งอัดพอดแคสต์เรื่องนี้มา
อ๋อเหรอ
เอาจริงเหรอ
เรื่องว่าทฤษฎี
จากไทย PBS เหรอ อืมครับ
ใช่ครับ
Fake Moon Landing
Fake Moon Landing นะฮะ
อืม นี่มีการจับ ส่วนใหญ่ที่เห็นบ่อยๆก็ธงไม่ปลิว
อา
มีเฟรมขอบเฟรม
ครับ
หรือว่าแบบเฮ้ยมันดู fake มากเลยนะอะไรเงี้ย
มันจะมีแบบ อะไรนะธงทำไมมันดูเหมือนมีลมพัด
อืม
ทั้ง
อือฮึ
อืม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 
ที่บนดวงจันทร์มันไม่มีแผ่นบรรยากาศ
เออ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 อะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจับผิดอะไรกันแบบนี้
ครับ
ทีเนี้ยพอทั้งหมดเนี่ยคือพูดไปแล้วก็สงสารนาซา
อื
<chuckles>
ที่มักจะตกเป็นเป้าของ
ม เป็นเหยื่อ
<laughs> เป็นเหยื่อ
งบกูก็โดนตัดกูก็พยายาม explore อวกาศให้พวกมึงเนี่ยยังมาจับผิดกูอีก
กลายเป็นเป้าของเรา สาวก
ครับ
ทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้บ่อยๆมีครั้งหนึ่งครับมีกลุ่มคนที่ฟ้องนาซา
อืม อืม
ว่านาซาเนี่ยละเลยการแถลงต่อสาธารณชน
อ่า
ว่าเขาพบสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร
อ่า
อืม
คือสรุปง่ายๆคือมันมีคนพบว่ามีคนไปเห็น
ครับ อืม
ว่ามีภาพภาพหนึ่งที่หุ่นยนต์สำรวจดาวอังคารเก็บมา
อืม
ภาพนั้นน่ะมันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วคนน่ะก็คิดว่าไอเนี่ยไม่ใช่ก้อนหินจริง
อืม
แต่เป็นสิ่งมีชีวิตต่างหาก
อือฮึ
คนก็มาฟ้องกันว่าแบบทำไมนาซาไม่ชี้แจงหน่อยอะไรเงี้ย
มันฟ้องได้ด้วยเหรอ ก็กูจะไม่แถลงอะกูผิดอะไรอ่ะ
นาซาบอกก็ก้อนหินไง
<laughs>
กลับมาที่เรื่องโจนส์ครับคือหลังจากที่เขาช่วยกระจายทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับไอ้อาณานิคมบนดาวอังคารนี้ออกไปแล้ว เขาก็ไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรต่อครับ
ครับ
คือหลังจากนั้นก็ไปเผยแพร่ทฤษฎีแปลกๆแนวสมคบคิดแบบนี้เรื่องอื่นๆอีกมากมาย
อืมอืม อืม
แต่ว่าอย่างนั้นหลังจากนั้นนะครับยังไงก็ตามเขาก็ถูก โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆครับ
อืม
ทั้ง Facebook Twitter YouTube เนี่ยแบน account ไป
ครับ
อืม
แล้วก็หลังจากที่ทางการสหรัฐต้องการเอาจริงเอาจังจากการปล่อยข่าวปลอม
อืม
ที่ก็สร้างความแตกแยกในสังคมสหรัฐขึ้นเยอะมากก็เลยเขาเลยแบนไป
อืม อืม
แต่หลังจากที่อีลอน มัสก์เขามา take over
อืม Twitter
Twitter เขาก็มีนโยบายคือเลิกแบน
เออเขาจะปลดแบนทุกคน
อืม
ใช่เลิกแบนโจนส์ใช่
แบบ Free Speech อืม
ในปี 2023 ปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียง
อืม
เกี่ยวกับเรื่อง free speech ในโลกออนไลน์ว่าไอ้แล้วเส้นแบ่งมันคืออะไร
อืม เออในเมื่อแบบคนคนหนึ่งสามารถมีอิทธิพลต่อคนคนหนึ่งได้แล้วคนคนนี้สร้าง Fake News อยู่
ใช่แล้วมันไม่ใช่แค่สร้าง
แล้ว
fake news เฉยๆแต่ว่าไอ้ fake news เหล่านี้มันมีคนเชื่ออย่างเอาจริงเอาจัง
อืมอืม
แล้วมันกลายเป็นว่ามันสร้างความแตกแยกในสังคมขึ้นมาได้จริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันควรจะมีการกำกับดูแลอะไรบางอย่างไหมหรือ
เออ ครับ
free speech แบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็อยากมาถกกันอยู่เหมือนกัน
ผมว่าผมตอบไม่ได้ยากเกิน
ผมว่า จริงๆอ่ะผมจะมาในสายที่สาย free speech
สุดๆไป
เข้าใจ
มากๆสุดๆไปเลย
เลยใช่ไหมเออแบบซ้ายสุดโต่งไปเลย
อืมอืม
แล้วถ้ามันจะมีใคร fail หรือแบบตกหลุมตัวเองตายขึ้นมาเนี่ยผมก็
อืม
อืม
จะอยู่ในกองเชียร์
อืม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 
อ่าอ่าอ่า
คือผมจะสนับสนุนอะไรแบบนี้มาก
อืมอืมอืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ๆแต่สุดท้ายแล้วอะผมก็มองว่าทุกคนอ่ะก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตัวเองว่าทำยังไงให้ตัวเองไม่ตกเป็นเหยื่อของ
เออ
fake news เพราะว่า
อืม
มันโอเคแหละเราเอาเรื่องของ นาซาเอาเรื่องของอะไรมาพูดเพราะมันไกลตัวคุณไงคือคนทั่วไปอ่ะคุยกันสนุกปากแต่พอลองมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวเช่นแอปดูดตัง
ครับ อืม
อ่า
หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของคุณอ่ะคุณจะยังไม่ใช้กระบวนการคิดอยู่หรือเปล่า
อืม อืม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 
คุณยังเชื่อแบบ เชื่อโดยที่ไม่ได้พิจารณาอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม
อืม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 
อืมอืมอืม คือ คิดว่าการ up knowledge คนก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแหละในการแบบว่าทำให้คนมี
อืม
literacy ในการแบบ เสพสื่อกรองข่าวเช็คเบื้องต้นว่าข่าวที่คุณอ่านอยู่มันมีเอะสักนิดนึงไหมว่านี่คือข่าวจริงข่าวปลอมผมว่ามันคือสิ่งที่มันถ้ามันมีอ่ะมันจะ
อืม
safe สุดแหละในแง่แบบการปล่อยให้คนแบบสามารถ
อ่า
free speech ได้
เรียกว่าเป็นแบบ
อย่างแท้จริง
ฉากในอุดมคติแล้วกัน
เออเออเออ
ว่าแบบเฮ้ยเราทุกคนสามารถแบบอัพเฟิร์มแวร์ตัวเองได้
อืมอืมอืม
อัพความรู้มีแหล่งข้อมูลที่มันถูกต้องแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแบบ
ครับ อืม
fake news
อืม
เป็นข่าวที่ถูกปั่นกระแสขึ้นมาเป็นทฤษฎีสมคบคิดอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับก็พี่ยศพี่โจเห็นข่าวล่าสุดป่ะที่มันมีคนบอกว่าไปเจอศพเอเลี่ยน
ครับ
อ่า
ที่นิวเม็กซิโก
ที่เม็กซิโก
อ่า
ใช่ใช่
อ่าโอ้โหมันไวรัลไป
อันนั้นอ่ะก็เป็นไวรัลจริงจังมากซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะต้นก็พยายาม
อืม
fight เรื่องนี้อยู่กับสื่อต่างๆที่เอาไปลงอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นการเขียนข่าวผิดกันทั้งโลกเลย
อืม อืมอืม อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าแค่การบิดคำง่ายๆนะ รัฐสภาเม็กซิโกเผยว่าเจอเอเลี่ยนกับ
อืม
อืม
มีคนเอาร่างของเอเลี่ยนเนี่ย
อืม
ไปเผยต่อรัฐสภา
แล้วอ๋อ
รัฐสภา
เม็กซิโก
ก็เปลี่ยนกันคนละเรื่อง
เห็นปะมันเปลี่ยนเป็นคนละบริบทคนละเรื่อง
อ่า
ซึ่งความจริงคืออย่างหลังถูกปะ
กันเลยอ่ะ ซึ่งความจริงคืออย่างหลัง
โอเค
อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้เวลาที่เรารับสารต่างๆในโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม
แค่คำมันอยู่สลับกันอ่ะมันทำให้เราคิดได้รวดเร็วแค่ไหน
อืมอืมอืม
หรือเรามองคำเป็นกลุ่มก้อนมีเอเลี่ยน
อืม
มีรัฐสภาแล้วก็มีเม็กซิโก
มีแบบเออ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 
ก็กลายเป็นเรื่องเดียวที่เป็นคนละอย่างกับที่
อืม
อืมอืมอืม
จริงๆมันเป็นไปแล้วอ่ะ
ครับเออเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดีมากมันเห็นภาพคือบางทีการ
อืมอืม
paraphrase จริงๆมันทำไปเพื่อ engagement
ใช่ใช่
เพื่อเรียกอะไรบางอย่างโดยที่เป็นเจตนาแต่ว่าคนที่ทั่วไปที่เสพสื่อก็จะเป็นเหยื่อของการแบบตั้งใจสร้างข้อมูลผิดๆขึ้นมา
ใช่ อืม
ครับ
อืมแต่จำได้ว่าข่าวเนี้ย
ครับ
ตั้งแต่เห็นเอเลี่ยน เป็นรูปถ่ายอ่ะ
อืม
ครั้งแรกมึงปูน
เออ
มึงปูน
คือผมอะไม่มีแม้แต่ในใจหนึ่งเลยนะว่าเนี่ยของจริงคือกู
เอ้ยมันน่ากินมากเลยนะพี่มันเหมือนแบบ
มึง มัน is it
มัน
เค้กอะไรสักอย่างอ่ะ
ขนมสาลี่ขนมสาลี่
เหมือนแบบมาออกมาจากรายการ Is it cake อะ
เออ
<laughs> อันนี้ของจริงหรือเป็นเค้กนะ
เค้กชัวร์
<laughs>